กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมต้ามาแล้วนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ต้ามาแล้วแล้วก็ช่องเครือข่ายของเราด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาลุยกันต่อกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกครับผม จากกรณีก่อนหน้านี้นะครับ ที่ท่านทนายสมเกียรตินะครับ ได้ตกลงนะครับที่จะเป็นทนายให้กับทางฝั่งของลุงพลนะครับ ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ออกมาต่างๆนานามากมายนะครับ ก็มีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบนะครับ แต่ด้วยทางท่านทนายนะครับ มีความซื่อสัตย์ในวิชาชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันนะครับ ว่า ท่านทนายนะครับว่าอย่างไรบ้างนะครับ
สรุปแล้วประชาคมเนี่ยทนายมันจบไหม ทุกท่านคิดว่าจบไหมครับ เออในเรื่องของการประชาคมหมู่บ้านกกอกท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางรายการที่ทางวิทยุด้วย ท่านตามข่าวที่บ้านกกอกแล้วท่านจะต้องแยกแยะ ท่านจะต้องเอ่อมีมุมมองของตัวท่านเองแล้วก็เอ่อเชื่อในหลักเหตุผล นะครับ คำว่าการทำประชาคมมันเป็นเพียงการระดมความคิดเห็น มันไม่ต้องมาเป็นโมคงโมฆะเพราะมันไม่มีกฎหมายรองรับ นะฮะ มันเป็นเพียงการรับฟังความคิดเห็นในปัญหาของชุมชนอันใดอันหนึ่งว่าเฮ้ย ทุกคนน่ะมีความรู้สึกอย่างไร อยากให้องค์พญานาคอยู่ไหม นะครับ อ่าทุกคนที่มาร่วมประชุมย้ำนะครับ ทุกคนที่มาร่วมประชุมทำประชาคม เราถือว่าเป็นองค์ประชุม คนมีห้าร้อยในหมู่บ้านมาประชุมอยู่สามร้อยก็ถือว่าเป็นองค์ประชุมสามร้อย นะครับเป็นองค์ประชุมสามร้อยปุ๊บเมื่อเขาเสียงส่วนมากในองค์ประชุมนั้นบอกว่าเออเห็นด้วย ก็เห็นด้วย นะครับก็เห็นด้วยแค่นั้นเอง นะครับ จะมาบอกว่าเนี่ยคนไม่ได้มาเยอะอ้าวมันไม่ได้ทำประชามติแบบประชาธิปไตยเนาะ อันนี้มันคือประชาคมนะครับ ต้องไปศึกษาให้ดีๆก่อนว่าประชาคมคืออะไรนะครับ นะครับมันไม่ใช่ประชามตินะครับ เออประชามติอาจจะมีโมคงโมฆะอะไรก็ว่าไป นะฮะแต่เมื่อเป็นการทำประชาคมก็คือแค่ถามความเห็น นะครับถามความเห็นเท่านั้นเองว่าเห็นด้วยไหม ต้องการไหม อ่าไม่ต้องการก็บอกมาเด้ออะไรเงี้ยปรากฏว่าในที่ประชุมเสียงข้างมากก็บอกต้องการ เพราะหนึ่งจะได้สร้างรายได้ ถ้าเป็นแลนด์มาร์คสร้างรายได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ยกระดับเศรษฐกิจคนบ้านกกอก ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือฝีการฝีมือจะได้เอามาขาย ก็เลยมีการลงประชาลงประชาคมลงมติในการทำประชาคมนะครับว่า เห็นด้วย คนที่ไม่มาไม่ได้เรียกว่าสละสิทธิ์นะครับคนที่ไม่มาเรียกว่าไม่แสดงความเห็นครับ นะครับ การที่จะไปมีการลงไปประชาคมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือลงประชามติอะไรก็ตามถ้ามีกฎหมายรองรับเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง แต่ปรากฏว่าการทำประชาคมมันไม่ได้มีกฎหมายรองรับว่าใครมาแล้วไม่มาแล้วจะมีการเป็นโมโคโมฆะมันไม่มี นะครับมันไม่มีครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่าไปสับสนนะครับเออคุณเคยเห็นไหมตอนนั้นที่รัฐบาลมีการทำประชามติเห็นด้วยเห็นชอบด้วยกับทางร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบไหมอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ ทุกคนต้องมาแสดงตัวครับมีบัตรประชาชนครับมีการกรอกข้อความครับมีการกาบาตเออโอเคอันนั้นมีกฎหมายรองรับ แต่ประชาคมไม่มีกฎหมายรองรับอะไรเป็นเพียงการประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือความต้องการของชุมชน แค่นั้นเอง เราอย่าไปเคลิ้มตามครับพี่น้องต้องรู้จักคำว่าประชาคมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกๆท่านต้องไม่เสพสื่อในลักษณะที่คิดลบ นะครับทุกๆท่านจะต้องไม่เสพสื่อท่านผู้ฟังที่ฟังรายการผมอยู่ก็เหมือนกันท่านจะต้องไม่มีอคติก่อนเวลาเราจะเราจะรับฟังข้อมูลข่าวสารอะไร นะครับ
ขอให้มีความสุขกับการรับชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ